สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2bBocha เด็กบ้านดินค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงที่มาของชื่อบ้านเรียนดินดีอยู่ดีกันค่ะ บ้านเรียนดินดีอยู่ดีเริ่มต้นมาจากคำว่าดินนั่นเองค่ะ ดินเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้า ต้นไม้ เห็ด รา เมื่อมีต้นไม้ มีเห็ด มีรา มีหญ้าแล้ว ก็จะมีสัตว์กินพืช มีแหล่งที่อยู่อาศัย เมื่อมีแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด สัตว์กินเนื้อก็จะตามเข้ามา แล้วทุกอย่างก็จะกลับลงสู่ดินเป็นวัฏจักรค่ะ ดังนั้นเรามองว่าเมื่อดินดี เราก็จะอยู่ดี เป็นวัฏจักรแบบนี้ทำให้คนและสัตว์มีความสุข เราก็เลยสอนให้ลูกค่ะ ปลูกฝังให้ลูกที่จะอยู่กับดิน อยู่กับธรรมชาติ ส่วนการที่เราสร้างบ้านดินนั้น เราก็พยายามที่จะอยู่กับธรรมชาติ โดยที่รบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุดค่ะ แล้วก็อยู่ตามหลักความพอเพียงด้วย อีกส่วนหนึ่งที่เราตั้งชื่อว่าบ้านเรียนดินดีอยู่ดี บ้านหลังนี้นะคะ พวกเราสร้างขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เนื่องจากคำว่าอุดรธานีตัวย่อในภาษาอังกฤษเป็นตัว UD นะคะ ทำให้เราก็เลยตั้งชื่อบ้านที่เป็นคำพ้องเสียงกันด้วยค่ะ ว่าเป็นบ้านเรียนดินดีอยู่ดี พ้องเสียงกับ UD ของคำว่าอุดรธานีนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอกิจกรรมเด็กเล็ก การทำโฮมสคูลหรือว่าการทำ DIY สวนเกษตร แล้วก็การสร้างบ้านดินแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ